คนนะคะมาพบกับครูธนาพรปล้องเกิดนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชา สุขศึกษาพละศึกษาและก็พละเสริมนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หก โรคและการป้องกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เสนอแนวทางการป้องกันโรคที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยและการตายของคนไทยได้นะคะ สถานการณ์การเจ็บป่วยและการตายของคนไทยในปัจจุบัน ผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน จะแยกกันนะคะ ก็จะได้แก่โรคระบบหายใจ แล้วก็อัตราการเจ็บป่วยนะคะ สี่ร้อยสิบแปดจุดสองห้า นะคะ โรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อนะคะ อัตราการเจ็บป่วยก็จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ จุด ห้าสอง นะคะ โรคระบบไหลเวียนเลือด อัตราการเจ็บป่วยก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ โรคระบบย่อยอาหาร รวมโรคในช่องปากก็จะอยู่ที่อัตราการเจ็บป่วยจะอยู่ที่ สามร้อย ยี่สิบหกจุด เก้าสอง นะคะ โรคระบบกล้ามเนื้อ รวมโครงร่าง และ เนื้อ ยึดเส้นนะคะ อัตราการเจ็บป่วยก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ จุดหกหก อันนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยนอกนะคะ นักเรียนมาดูผู้ป่วยในนะคะ โรคไข้เลือดออกใหญ่และปอดบวม อัตรา อัตราการเจ็บป่วยจะ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ดจุด เจ็ดห้า โรคไตวาย อัตรา การเจ็บป่วยก็จะอยู่ที่ แปดร้อย หกจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ โรคติดเชื้อ ที่ลำไส้ อัตรา การเจ็บป่วย ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะคะ โรคโลหิตจาง จาก ไขกระดูก ฝ่อและโรคโลหิตจางชนิดอื่นนะคะ อัตราเจ็บป่วย แปดร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งหก โรคเบาหวาน อัตราการเจ็บป่วยอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหกจุดเก้าแปด นะคะ อันนี้ก็ รายการผู้ป่วยนอก ในปีปีพศสองห้าห้าหกนะคะ นี่จะเป็นของปีพศสองห้าห้าหกนะคะนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์การเจ็บป่วยและการตายของคนไทยในปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิให้นักเรียนดูนะคะ แผนภูมิแสดงอัตราการตาย จำแนก ตามสาเหตุที่สำคัญต่อ ประชากรนะคะ ก็จะแยกมาเลยนะคะ แต่ละปีแต่ละปีก็จะมีโรคไหนบ้าง เราก็จะดูที่ มุมด้านขวามือนะคะ ก็จะมีเป็น บอกว่าโรคเนื้องอก โรคระบบไหลเวียนเลือด โรคติดเชื้อและ ประสิทธิ์นะคะ แล้วก็สาเหตุตายภายนอกของการเจ็บ การเจ็บป่วยและตายนะคะ แล้วก็โรคของระบบทางเดินหายใจนะคะ จากรายการตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ ถึง สองห้าห้าสี่ นะคะ นี่ก็จะเป็น มีอะไรอัปเดตนักเรียนสามารถดูในไลน์โรงเรียนชะอวดวิทยาได้นะคะ คาบนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน